ครับ
อ่ะพี่อั๋นค่ะสำหรับการได้มาซึ่งนายกคนล่าสุดเลยพี่อั๋นรู้สึกไงบ้าง
<chuckles> อืมก็แปลกดีอ่ะก็พูดตรงๆก็แปลกอ่ะเพราะมันแปลกไหมล่ะแปลกเพราะมันไม่เคยเป็นสิ่งที่เราเห็นแบบนี้มาก่อน แต่มันไม่ผิดกฎหมายณวันนี้เท่าที่พี่อั๋นพี่อั๋นคิดนะฮะพี่อั๋นคิดว่ามันไม่ผิดกฎหมายก็อยู่อยู่ในกรอบกติกาที่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นแปลกแต่ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ก็ก็ผมก็โอเคตราบใดที่มันยังอยู่ในกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยผมโอเคครับอืมอืม
กับสองปีนายกสามคน
แปลก <chuckles> แปลกประเทศอ่ะแปลกประเทศสองปีนายกสามคนแปลกไหมล่ะแล้วสองปีเลือกนายกห้าครั้งแปลกปะล่ะแปลว่ามีอะไรมีปัญหาถูกปะซึ่งพี่ว่าไม่ใช่คนไทยมีปัญหาพี่ว่ากติกามีปัญหาเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญคือหัวใจที่เราต้องแก้ครับผม
คือต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเลย
ก็พี่ไม่รู้เปลี่ยนหรือแก้แต่ที่แน่กติกามันผิดปกติแหละพี่คิดว่ามันไม่ใช่กติกาที่ถูกต้องแต่เราต้องยอมรับว่าประมาณอย่างน้อยสามครั้งแรกมั้งใช่ไหมสามครั้งแรกมันอยู่ในกติกาที่สวมีสิทธิ์โหวตด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกหนักขึ้นไปอีกแล้วตอนนั้นมันก็เหมือนมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนที่ที่เลือกมาโดยแท้จริงนะฮะแต่หลังจากที่สวไม่ได้มีส่วนในการเลือกแล้วพี่ว่ามันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่า <coughs> แต่ว่าเราก็จะเห็นว่ามันมีข้อกำหนดของกฎหมายอะไรก็ไม่รู้ยุบยิบยุบยับไปหมดที่ทำให้เหมือนเราทำอะไรก็ไม่ได้ไปหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบในหลายๆเรื่องทุกเรื่องที่ทำแล้วเป็นนโยบายสำคัญและเป็นนโยบายใหญ่มีคนร้องเรียนหมดเลยว่าผิดซึ่งผมตรงๆนะผมงงว่ามันผิดอะไรวะบางทีผมรู้สึกว่าก็ให้เขาลองทำไหมในสี่ปีนี้แต่พอเขาบอกไอ้นู่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดผมไม่รู้นะมันอาจจะผิดจริงๆอ่ะหรือมันผิดเพราะว่ากฎหมายมันแปลกวะมันถึงผิดเนี่ยมันถึงทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะแล้วทำไมผมเห็นทรัมป์เขาทำอะไรกันแบบมหาศาลเลยใช่ไหมแล้วเขาก็เขาก็ยังทำแล้วของเราทำไมทำอะไรไม่ได้เลยผมไม่ได้บอกว่าเราควรทำแบบทรัมป์นะผมว่าอันนั้นก็บ้องบ้องเพี้ยนๆอยู่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลยหรือทำอะไรไม่ได้เลยหรือเคลื่อนตัวกันลำบากมากเนี่ยประเทศมันเลยไม่ไปไหนอ่ะมันก็ร้องเรียนกันไปร้องเรียนกันมาน่ารำคาญนะผมรู้สึกครับ
ก็คือเหมือนการเมืองประเทศไทยมันมันพลิกได้ตลอดเวลาทุกนาที
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าเอาเหรอตรงนี้ผิดข้อนู้นเหรอเราก็แบบผิดมาตรานี้วงเล็บที่สามบรรทัดที่สี่ย่อหน้าที่สองแบบฉันไม่รู้หรอกเขาพูดอะไรฉันไม่รู้แต่ฉันรู้สึกว่าเอานโยบายนี้ก็ make sense นี่ก็น่าจะทำให้สำเร็จดีอย่างเงี้ยแล้วเราต้องคือผมก็จะพูดในสิ่งที่มันเป็นอุดมคติแต่ผมคิดว่าประเทศเราแย่ในระดับที่เราต้องหวังอุดมคติแล้วล่ะคือเราต้องไม่กลัวความสำเร็จของพรรคที่เราไม่สนับสนุนผมไม่ได้พูดถึงพรรคการเมืองด้วยกันนะฮะแต่หมายถึงตัวเราด้วยเช่นสมมุติว่าคุณสนับสนุนพรรคประชาชนแต่นโยบายนี้ของพรรครัฐบาลพรรคเพื่อไทยตอนนั้นแล้วมันดีคุณต้องบอกว่าดีแล้วคุณต้องสนับสนุนคุณต้องให้กำลังใจคุณต้องช่วยทำให้มันเกิดอ่าสิ่งนี้ เป็นเรื่องที่จับผิดกันแบบไร้สาระมากเลย คุณต้องบอกว่ามันไร้สาระ ไม่ว่าเขาจะจับผิดคนที่คุณเกลียดแล้วบอกอุ้ยดีเกลียดมันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องไร้สาระคุณต้องบอกว่ามันไร้สาระเข้าใจป่ะเราต้องเลิก บริหารประเทศเหมือนเหมือนดูละครเนี่ยแล้วแบบ นางเอกถูกตลอดนางอิจฉาผิดตลอดเราต้องไม่ผมว่าเราต้องไม่ทำแบบนั้นน่ะ ผมมั่นใจว่าผมทำได้ดีในสักระดับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในการแยกแยะตรงนี้แต่ผมอยู่ท่ามกลางสื่อแล้วก็ท่ามกลาง ปัจจุบันที่คนสามารถรถทัวร์จะจอดเมื่อไหร่ก็ได้ผมมั่นใจว่ามีคนเยอะมากที่ยังทำไม่ได้หรือมีคนเยอะมากที่ไม่แม้แต่คิดจะทำซึ่งผมคิดว่ามันเป็นปัญหามากที่ทำให้ประเทศเราไม่เดินหน้าไปไหนเพราะเรามัวแต่ใช้อารมณ์ตัดสินกันอย่างเช่นสมมตินะนโยบายยี่สิบบาทอะไรนะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทถ้าคุณคิดว่ามันดีรัฐบาลใหม่ต้องสานต่อ แล้วใครจะ take credit ผมไม่สน ผมไม่สนว่าใครจะ take credit ถ้าดีเอาไปทำต่อเลย แล้วเขาจะบอกว่าเลียนแบบก็เลียนแบบก็เลียนแบบก็เธอคิดมาดีฉันทำต่อให้เสร็จเธอไม่ happy หรอผมก็จะพูดซื่อๆแบบนี้เอาก็นี่ไงก็ฉันก็เป็นคนแฟร์มันต้องรื้อทุกอย่างเหรอที่ทุกคนคิดไว้แล้วมันดีไม่ต้องอันไหนดีต้องทำก็แค่นั้นเองนี่พูดแล้วโมโหเลยเนี่ย
อย่างหลายคนเขาอ่ะประชาชนหลายคนเรียกร้องให้ยุบสภาซึ่งทางด้านคุณอนุทินเขายืนยันว่าภายในสี่เดือนเขายุบสภา
ผมเชื่อว่าเขาจะยุบฮะ ผมไม่รู้นะไม่รู้นะนะตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเขาจะยุบ ผมเชื่อว่าเขาณวันนี้สี่เดือนมันสั้นเกินกว่าที่เขาจะ กล้าผิดคำสัญญา แล้วก็สั้นเกินกว่าที่เขาจะกล้าทำอะไรไม่ดีเพราะว่ามันสั้นเกินกว่าที่เราจะลืมเข้าใจไหมสู้คุณทำชั่วไว้ตอนปีแรกแล้วตอนคุณดันไปเลือกตั้งหลังจากนั้นผ่านไปสี่ปีเราลืมนะ ทำดีไว้เรายังลืมเลยดูประกวดนางงามอุ้ยคนแรกออกมาสวยมากเลยดูจนถึงคนสุดท้ายฉันลืมคนแรกแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นระยะเวลามันมีผลผมว่าสี่เดือนเนี้ย ผมว่าสี่เดือนเขาจะรักษาสัญญาแล้วผมเชื่อว่าสี่เดือนเขาจะ โดยโดยภาพโดยภาพรวมนะฮะผมเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งที่ดีเชื่อว่าแบบนั้น
แต่ประชาชนเขาแอบกังวลอยู่ว่าแบบเฮ้ยถ้าสี่เดือนแล้วไม่ยุบอะไรเงี้ยมันมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ยุก็จำไว้ จำไว้ว่าใครผิดสัญญาแต่เวลาจะบอกว่าใครตบัดสัตว์หรือใครผิดสัญญาดูดีๆ ดูดีๆว่าตกลงแล้วมันมันคือ สมมุติว่าถึงเวลาสี่เดือนแล้วมันมีเหตุผล ที่ เป็นเหตุผลจริงๆ ผมก็จะเข้าใจ อืมแต่ถ้าเกิดจากเจตนาอื่นแอบแฝง เราก็ควรต้องรู้เท่าทัน เราก็ต้องฉลาดอะไม่ใช่แบบด่าไปเรื่อยเชียร์มวยอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมุมแดงมุมน้ำเงินอย่างเงี้ยผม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 ว่าเราเลิกเถอะเพราะว่า ผมว่าเราแย่มากจริงๆตอนนี้
อย่างคุณอนุทินล่าสุดเขาบอกว่าเขาได้เป็นนายกเนี่ยไม่ได้เพราะบุญคุณใครแต่เป็นเพราะบุญคุณของประชาชน พี่อั๋นว่ายังไงบ้าง
อืมผมก็ไม่อยากให้มันเป็นบุญคุณใครจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นบุญคุณเดี๋ยวต้องตอบแทนกันเช่นแบบเออครั้งนี้พรรคประชาชนโหวตให้ก็ก็เป็นบุญคุณของพรรคประชาชนจริงๆก็แปลว่าเดี๋ยวต้องตอบแทนดิมันจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่เกิดจากความเกรงใจซึ่งผมคิดว่าไม่ต้อง การที่บอกว่าไม่ต้องติดบุญคุณใครเลยนอกจากประชาชนก็ดีเพราะคนเดียวที่คุณจะต้องตั้งใจทำคือทำเพื่อประชาชน สำหรับผมผมโอเค แล้วผมคิดว่าทุกพรรคควรคิดแบบนี้ไม่ว่าคุณจะทำให้ใครอย่างไรเมื่อไหร่ครั้งหนึ่งเคยโหวตให้เธอคุณไม่ต้องมาทวงบุญคุณณวันนี้คุณต้องทำให้ประเทศณวันนี้คุณต้องทำให้ประชาชนไม่มีบุญคุณในเรื่องของการเมืองเหมือนสมมติคุณถูกศาลตัดสินว่าคุณไม่ผิดคุณเดินออกมาคุณไม่ต้องขอบคุณศาลสำหรับความยุติธรรมเพราะความยุติธรรมต้องอยู่ที่ศาลอยู่แล้วเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องขอบคุณไม่เป็นบุญคุณกับศาลไม่เป็นบุญคุณกับตำรวจมาจับผู้ร้ายให้อย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่เหนื่อยให้แต่ผมแบบผมว่าแบบหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องมาตรฐานที่ ที่ที่ที่เขาต้องทำอืม
อย่างล่าสุดที่พี่อั๋นโพสต์ภาพส้มแล้วก็แคปชั่น
อ่ะอันอันอันนั้นเป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวผมก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัว
เออ
ก็ ก็ต้องรอดูอะครับก็ต้องรอดูผมแค่ผม มันก็มีหลายๆมุมที่ผมรู้สึกว่าแบบ
แอบผิดหวัง
ผมก็โพสต์ตามความรู้สึกที่แท้จริงซึ่งผมคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความรู้สึกกันแต่ถามว่าเขาทำอะไรผิดไหมก็ผมผมก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายอือฮึแล้วในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปผมอาจจะเพิ่งเข้าใจเขาก็ได้ว่าเออวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่โชว์วิสัยทัศน์หรือภาวะผู้นำสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบนั้นถ้าสักวันหนึ่งเป็นแบบนั้นผมก็กลับมาพูดก็แค่นั้นเองว่าผมเข้าใจแล้วอืม
เหมือนทางส้มเองจะเลือกซ้ายหรือขวาเองก็ก็เหมือนจะโดนโจมตีเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่ามันมันก็ค่อนข้างแรก
ก็ ก็เราเหมือนเชียร์มวยกันไงเพราะฉะนั้นผมเข้าใจอีกแหละก็มีคนมาถามผมว่าแล้วเขาต้องทำอะไรหรอ เอ่อพี่อั๋นถึงจะไม่ผิดหวังเออผมก็ผมก็ถามตัวเองว่าเออว่ะแล้วผมต้องแล้วแล้วพรรคประชาชนต้องเลือกอะไรเหรอถึงจะไม่ผิดหวัง คือนึกในใจว่า ก็ไม่ต้องเลือกใครไงนี่ผมก็ผมก็พูดแบบนี้ไม่ต้องเลือกใครก็ได้นี่เขาบอกว่าอ่ะแล้วถ้าไม่เลือกใครมันจะเกิด scenario อะไรลองคิดซิผมว่านั่นสิแล้วเกิด scenario scenario อะไรคือถ้าเราเอ๊ะแล้วเราจะด่ามันต้องไปให้สุดทางผมก็ถามต่อว่าเกิด scenario อะไรได้บ้าง scenario หนึ่งก็คือ เอ่อเดี๋ยวจะเกิดการไหลมารวมตัวกันของ งูเห่า แล้วในที่สุดภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาลได้โดยไม่จำเป็นต้องมีพรรคประชาชน แล้วเขาก็อาจจะไม่จำเป็นที่อยู่ในเงื่อนไขว่าเขาจะต้องยุบสภาภายในระยะเวลาที่กำหนดณวันนั้นอำนาจในการต่อรองเงื่อนไขต่างๆที่พรรคประชาชนเรียกร้องก็จะไม่มีผลอ้าวก็จริงอ้าวถ้าเป็นแบบนั้นพรรคประชาชนก็สูญเสียอำนาจในการต่อรองถ้าไปเลือกทางนั้นก็โง่สิเออก็จริงอ่ะพี่มานั่งนึกในใจพี่ก็รู้สึกว่าเออเขาเลือกทางไหนก็โดนด่าเพราะฉะนั้นในความเป็นจริง ก็คงต้องเลือกทางที่ บาดเจ็บน้อยที่สุด หรือได้ประโยชน์น้อยที่สุดแล้วก็มีโทษแต่มีโทษน้อยที่สุดในมุมของพรรคประชาชนในวันนี้ซึ่งก็ต้องดูเกมยาวกันนะครับ
ๆอืมอย่างที่พี่อั๋นพี่อั๋นเคยโพสต์ถึงนายกพิธา
ครับ อือหือ
อ่าที่บอกว่าถ้าพรรคมีการ เอ่อโหวตเสียงอันนี้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่ะจริงๆจริงๆถ้าจะมองในมุมนั้นผมก็แค่ ผมก็แค่รู้สึกว่าคือคือถ้าถ้าพูดแบบนี้ก็จะมีคนบอกว่าผมเชียร์อีกแล้วนะฮะแต่จริงๆผมเฉยๆนะใครจะขึ้นมาเป็นนายกในสี่เดือนนี้ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากนะ แต่ตอนตอนนั้นพี่อั๋นแค่รู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามองย้อนกลับไปจริงๆแล้วอะ ถ้าเจตนารมณ์ของพรรคประชาชนจริงๆคือการแก้ประชาธิปไตยเนี่ย เราจำความได้ตลอดเลยว่าพรรค ภูมิใจไทยอ่ะไม่ได้จะแก้ประชาธิปไตยโดยเฉพาะใน หัวใจหลักๆที่สอดคล้องกับพรรคประชาชนอยู่แล้วเป็นพรรคที่เคยยื่นยุบพรรค เป็นพรรคที่ณตอนนู้นที่ขอให้ยกมือให้นายกพิธาเขาก็ไม่ยกนี่หว่า ซึ่งถ้ายกตอนนั้นเราก็ได้พิธาเป็นนายกแล้วนี่พี่ก็นึกในใจว่าอ้าว ตรงนั้นก็ต้องไม่ลืมนะ ในใจของเรานะเราก็ต้องไม่ลืมนะแต่พี่อั๋นก็พูดต่อนะถ้าไปดูพี่โพสต์ต้องเอามาให้ครบพี่เขียนว่าแต่ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ชั่วโมงที่เราจะทำตัดสินใจเพื่อการล้างแค้นอืมถูกไหมแต่ในขณะที่ตอนนั้นเราก็มองว่าแต่เพื่อไทยเนี่ยคุณจะมองว่าตบัดสัตว์แล้วแต่แต่คุณอย่าลืมว่าการโหวตสองครั้งให้พิธาทั้งพรรค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โหวตให้ทั้งหมด แล้วเขาจัดตั้งรัฐบาลตอนที่พรรค ก้าวไกลในวันเดินมาบอกว่าเขาจัดตั้งไม่ได้แล้วขอเชิญเพื่อไทยไปลองจัดรัฐบาลดู ซึ่งการไปลองจัดรัฐบาลดูในวันนั้นถ้าคุณหันกลับมาจับมือกับก้าวไกลทุกคนไม่ร่วมรัฐบาลด้วยก็แปลว่า มันคือมันเหมือนมันเหมือนเด็กเล่นขายของเข้าใจป่ะเหมือนกับเธอลองไปยืนซ้ายแล้วฉันยองยืนขวาน้ำหนักเท่าเดิมไหมอ่าได้น้ำหนักเท่าเดิม แต่เราอยากได้หนักกว่านี้เราลองสลับที่กันยืนไหม ทำไมน้ำหนักจะเท่าเดิมล่ะก็มันเหลือกันอยู่สองพรรคอ่ะมันต้องจับมือคนอื่นดิผมก็รู้สึกว่าอ้าวก็ณวันนั้นข้อจำกัดคือมันไม่มีทางเลือกอื่นมันต้องไปทางเลือกนั้นนี่ทำไมคุณเรียกว่าตบัดสัตว์ล่ะผมถึงพูดไงว่าถ้าถึงสี่เดือนแล้วภูมิใจไทยเกิดยุบสภาไม่ได้ด้วยเหตุผลที่เขาอธิบายได้ผมจะเข้าใจเหมือนกับวันที่ตอนนู้นเพื่อไทยจับมือ ผมก็รู้สึกหลายคนก็รู้สึกว่าเอ้าไปจับมือกับพรรคที่ รัฐประหารตัวเองแต่ณวันนั้นเขาก็อธิบายออกมาซึ่งไม่รู้อธิบายด้วยความจริงใจหรืออธิบายแบบค่อนข้างคูลๆแต่ตอนผมฟังผมก็รู้สึกว่าผมก็พอทนได้ก็คือแต่ณวันนี้ไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วนะอ่ะผมก็รู้สึกว่าอ๋อเหรอ ก็คงได้มั้งเพื่อประเทศจะต้องเดินหน้าซึ่งถ้าวันนั้นไม่จำสูตรนั้นก็เดินหน้าไม่ได้ก็มีคุณก็รอสิบเดือนสิถ้ารอสิบเดือนเกิดอะไรขึ้นคุณจะเกิดไปซีนารีโออื่นประเทศก็จะไม่สามารถเดินหน้าพิจารณางบประมาณซึ่งคนที่พูดว่าให้รอสิบเดือนก็ไม่ได้ลงไปดูในรายละเอียดว่ารอไม่ได้เข้าใจป่ะแล้วก็จะยึดติดอยู่ตรงนั้นก็เหมือนคนบางส่วนที่วันนี้ยังบอกเลยว่าทำไมพรรคอันดับหนึ่งแล้ว พิธาไม่ได้เป็นนายกคุณก็เห็นอยู่คาตาว่าทำไมพิธาไม่ได้เป็นนายกแต่ทำไมไม่เรียนรู้แล้วศึกษาก่อนที่จะด่าเพราะฉะนั้นก่อนจะด่าต้องมีความรู้ก่อนแค่นั้นเอง
อืมอย่างตัวเพื่อไทยเองตอนนี้พี่อ่านมองว่ายังไงบ้างคะ
ผมว่าแย่ ผมว่าก็เป็นช่วง ดาวไทม์ขั้นสุดนะแล้วก็ ก็ต้องลุ้นวันที่เก้าเดือนเก้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณทักษิณแต่สิ่งที่ต้องลุ้นกว่าก็คือคุณทักษิณจะกลับมาประเทศไทยหรือเปล่า
อืมเพราะว่าหลายค ก็ลุ้นจับตา
ซึ่งผมว่าในวันสองวันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเขามาไม่มาซึ่งถ้าเขาไม่มาก็ยิ่ง ก็จะยิ่งแย่หนัก สำหรับสำหรับทุกๆคนสำหรับทุกๆอย่าง
กับหลายๆเรื่องที่ทางเพื่อไทยพูดตอนนี้คืออย่างเรื่องยุบสภาอะไรเงี้ยแต่คนก็มองว่าเออทำไมตอนแรกเพื่อไทยไม่ยุบสภาเลยมามาพูดตอนนี้
อืม อ่าพี่คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายมากเลยเอ่อเพราะว่าที่เขาไม่ยุบสภาก่อนนั้นเพราะเขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องยุบ เพราะเขาอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเพราะคุณแพทองธารคิดว่าตัวเองไม่ผิด อืมซึ่งคนที่อยู่หน้าจอก็อาจจะบอกว่าคิดว่าไม่ผิดได้ไงวะอ่าแต่ก็จะมีคนอีกจำนวนไม่น้อยไปกว่าคุณที่คิดว่า ก็ไม่ผิดนะ ถ้าดูที่เจตนาอยู่ที่จะดูที่อะไรเพราะว่าบรรทัดสุดท้ายตลอดเวลาที่เขาพูดเขาพูดว่าเขาต้องการให้ทุกอย่างจบลง อย่างสงบสุขเพื่อสันติภาพเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องเกิดสงครามหรือการรบกันหรือการสูญเสียเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะดูที่เจตนาหรืออะไรล่ะ ผมคิดว่าความเลวสูงสุดของเรื่องนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นจากฮุนเซนปล่อยคลิปอันนี้คือคนชั่วสูงสุดแบบควรฝังหุ่นและจำไม่ลืมส่วนคุณแพทองธารผิดไม่ผิดตอนนี้ศาลเขาพูดไปแล้วนะฮะถึงเราจะมีการบอกว่าศาลพิจารณาย้อนแย้งข้อหนึ่งข้อสองขัดแย้งกันเองเอาว่ากันไปแต่ว่าณตอนนั้นเขาคิดว่าเขากำลังพิสูจน์ว่าเขาไม่ผิด เมื่อเขากำลังอยู่ในการพิสูจน์ว่าเขาไม่ผิดการยุบสภายุบทำไมอ่ะ ก็เขาคิดว่าเขาไม่ผิดเขาก็จะกลับมาเป็นนายกต่อแล้วบอกว่าตอนนี้ เป็นรัฐบาลต่อไม่ได้หรอกเพราะว่ามันสูญเสียศรัทธาไปหมดแล้ว คุณเอาอะไรมาวัด เข้าใจป่ะ คุณเอาคุณกับเพื่อนคุณสิบคนคิดเหมือนกันหมดก็เลยคิดว่านี่คือกลุ่มตัวอย่างของคนทั้งประเทศไม่รู้คุณจะทำประชาคุณจะทำประชาพิจารณ์หรอก็ไม่รู้จะรู้อีกทีคือเลือกตั้งใหม่เพราะฉะนั้นของแบบนี้เราไม่ควร สรุปทึกทักเอาเองว่าเรื่องนี้มันไม่ดังเลยนักร้องคนนี้มันไม่ดังเลยอ้าวเปิดบัตร จอง Impact สองรอบเต็มเลยเราบอกอ้าวมันดังมาจากไหนวะไม่รู้เราเอาตัวเองเป็นเกณฑ์ไม่ได้ในทุกๆเรื่องเช่นกันพี่อั๋นก็พยายามไม่เอาตัวเองเป็นเกณฑ์เพราะว่างานที่พี่อั๋นทำยิ่งเอาตัวเองเป็นเกณฑ์ไม่ได้อยู่เลยถ้าเราสรุปตัดสินป่านนี้พี่ตกงานไปถึงไหนตอนไหนละ
อืมพี่อั๋นคิดว่าสมัยหน้าเพื่อไทยลงเลือกตั้งยังจะได้แบบความแบบสนใจอยู่ไหมคะ
พี่ไม่รู้ต้องรอดูสี่เดือนว่าเขาจะมีอะไรเก๋ๆเก่งๆแต่ถ้าณตอนนี้ ยาก
อืม
มาก
อืม
เหลือเกิน
เออ
ไม่รู้จะเอาอะไรมาหาเสียงถ้านึกแทนเขานะพี่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาหาเสียงแต่ว่า มันไม่ควรหาเสียงด้วยการด่ากันอีกต่อไปเราก็พี่ว่าโดยเฉพาะในประมาณสักสองสัปดาห์นี้ พี่ว่าเพื่อไทยยิ่งดูแบบ เขาเขาย้อนย้อนกลับไปดูสิ่งที่ตัวเองทำต่อหน้าประชาชนนะเขาก็จะเห็นว่า เขาดูกลับไปกลับมาดูยื่นข้อเสนอที่เหมือนคนลนลามอะไรก็ได้เหมือนคนเหมือนขายของแล้วกลัวขายไม่ได้เข้าใจป่ะ อืม ไม่ลดราคาดีกว่าเข้าใจป่ะไม่ลดราคาดีกว่าสมมุติเขาต่อมาว่าร้อยหนึ่งได้ป่ะเนี่ยส้มอ่ะไม่ต้องส้มเดี๋ยวหาว่าจะอะไร แตงโม มะละกอเนี่ยร้อยหนึ่งได้ป่ะไม่ได้มะละกอผมร้อยยี่สิบ งั้นไม่ซื้อละ อ่ะร้อยหนึ่งก็ได้อีกฝั่งบอกว่าช้าไปแล้วร้อยหนึ่งไม่เอาอ่ะงั้นแปดสิบเลยเนี่ย เข้าใจบุคลิกนี้ป่ะ ถ้าพี่เจอคนแบบนี้พี่จะไม่ชอบแม่ค้าคนนี้ เพราะแม่ค้าคนนี้ดูไม่จริงใจสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นต่อหน้าคนทั้งประเทศคือ ผมแค่รู้สึกว่าทำไมคุณเปลี่ยนดีลไปเปลี่ยนดีลมาวะ แล้วคุณดูเป็นคนแบบนี้ในวันนั้นอืมก็แค่นั้นเอง
แต่นะสุดท้ายเราในฐานะประชาชนเราต้องเตรียมรับมือยังไงกับการเมืองของประเทศไทยที่แบบโอ้มันพลิกไปพลิกมามันมันส่งผลกับประชาชนเหมือนกัน
ฉลาด พยายามทำตัวให้ฉลาดทำตัวให้ฉลาดไม่ได้แปลว่าหลอกตัวเองนะฮะ พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้เข้าใจก่อนว่าระบบรัฐสภาของเราคืออะไร นะครับแล้วก็ ความสำคัญขององค์กรอิสระในวันนี้ที่สามารถ ยึดอำนาจของประเทศไทยได้คืออะไรเพราะฉะนั้นองค์กรอิสระเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วองค์กรอิสระวันนี้มีที่มายังไง ยึดโยงกับใครเกี่ยวพันกับสวยังไงแล้วคุณก็จะเริ่มเห็นความเข้าใจของโครงข่ายอำนาจต่างๆที่มันยังเป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองและน่ากลัวกันอยู่ว่า อำนาจที่แท้จริงอยู่กับประชาชนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอำนาจที่แท้จริงจะอยู่กับประชาชนได้อย่างแรกประชาชนต้องมีความรู้ก่อน แล้วก็ไม่ใช้แต่อารมณ์เพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้อารมณ์คุณก็คุณก็จะเป็นแค่หมากตัวหนึ่งซึ่ง ซึ่งทำได้แค่ส่งเสียงเชียร์กับส่งเสียงโห่ แค่นั้นนะแต่คุณทำอะไรไม่ได้ ครับ
ขอบคุณนะครับพี่อ่านเดี๋ยวขอถ่ายรูป